Garena Free Fire ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับช่อง บิงซูเกมเมอร์อีกแล้วนะคะ ถ้าใครกำลังรอดู การ์ตูนเกม School Girl Simulator นะคะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็ EP 2เนี่ยก็จะมาเร็วๆนี้นะคะ ไข่มุกยุ่งอยู่นะคะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ ครูก็เลยให้กักตัวอยู่บ้านนะคะ แล้วครูก็เอาใบงานมาให้ทำค่ะ ก็เลยยุ่งๆนะคะ ไม่มีเวลาจะมาถ่ายทำนะคะ วันนี้บิงซูเกมเมอร์ช่องบิงซูเกมเมอร์นะคะ ก็จะมาเล่นโหมด 4v4 กันแล้วกันค่ะ เพราะว่าเนื่องจากจัดอันดับ 4v4 นะคะ ช่องบิงซูเกมเมอร์นะคะ ไม่อยากจะไปนะคะ เพราะว่าบิงซูเกมเมอร์ชอบแพ้อยู่ตลอดเมื่อกี้ ก็ได้เนื่องจากบิงซูเกมเมอร์นะคะ ก็ได้ชนะไป 3 รอบเองค่ะ และพ่ายแพ้ก็ได้เยอะมากๆเลยค่ะ จากทั่วไปก็มีอยู่นะคะ 40 ถึง 50 คนและ 19 ถึง 50 คนและ 40 ถึง 50 คนนะคะ โอ้ไม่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 ช่องบิงซูเกมเมอร์นะคะ เลยได้ไปฝึกฝนใน 4v4 และโซนฟรีสไตล์โซนยิงนะคะ ไม่เป็นการเสียเวลาแล้วไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ดูซิม
เรานะคะก็จะซื้อปืนก๊อก18มานะคะนี่คือทีมเรา
ไม่ไป แบบหนูอยากเล่น
ผู้ชายทั้งตี้เลยมีแค่ผู้หญิงคนเดียวเอง
ไม่หนูอยากเล่น หวย ไปซื้อวีก่อน
เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะคะบุกค่ะบุก เนื่องจากว่าบิงซูเกมเมอร์นะคะ เดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรทำ มีแต่ทำการบ้าน ก็เลยจะมีแต่ cast เกมนิดนึงนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ไม่ได้เป็นแบบ ไปท่องเที่ยวแบบ ไปถ่ายคลิปวิดีโอที่เที่ยวเหมือนเดิมนะคะ ก็ ไม่ได้ไปทำแบบนั้นแล้วเนาะเพราะช่วงโควิดนะคะ ก็ต้องแบบนี้แหละ ก็เลยต้องทนนิดนึงอยู่บ้าน cast เกมทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัดคลิปอะไรลงพวก TikTok อะไรพวกนี้นะคะ อ๋อเพื่อนดาวทำไงดี เดี๋ยวเราจะลองย่อไปดูนะคะ ว่ามีตัวนี้เปล่านี่ไงนี่ไงมีตัวหนึ่งเอาไหม ทุกคน มันโปรอะนี่คือสายฟรีนะคะ สายฟรีทั้งตี้เลย ก็คือ ไข่มุกเนี่ยเจอศัตรูที่เป็นโปรค่ะ คือมันแบบเราก็มันยังไม่ได้ยิงเราสักเม็ดเลยนะคะ เราตายเฉยอะอะไรกันเนี่ยเฮ้ยช่องบิงซูเกมเมอร์นะคะ ก็จะไม่เปิดเกมทั้งเกม เอ้ยเปิดไมค์ทั้งเกมนะคะ เพราะว่าช่องบิงซูเกมเมอร์ไม่กล้าเปิดเผยค่ะ แต่เวลาที่แบบมันเป็นแบบสถานการณ์ที่แบบมันชุลมุนวุ่นวายหรือไม่ก็แบบด่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเปิดไมค์ห้ามค่ะเนี่ยนะคะก็เหลือไข่มุกกับเพื่อนคนเดียวสองคนนะคะนี่ไงนี่ไงตัวนึงตัวนี้เพื่อนเพื่อนโอ้ยด้านหลัง
ไปเลย บิงซูเกมเมอร์
เพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้ดูจากตอนนี้นะคะ ทุกคนก็ได้รู้อยู่แล้วว่า ช่องบิงซูเกมเมอร์แพ้ทุกตาเลยค่ะ ดูสิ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 ขนาดเพื่อนเนี่ย โอ้โหงอนเราแล้วด้วยอ่ะเฮ้ยดูสิไปตรงนู้นกันหมดเลยอ่ะก็ขออภัยที่ไม่ได้ออกไปนอกบ้านแล้วก็ถ่ายแบบพวกสถานที่ว่ายน้ำเที่ยวแบบภูเขาอะไรนะคะ ก็มันเป็นช่วงโควิดเนาะทุกคนก็ต้องเข้าใจเนาะอ้าวเพื่อนดาวไม่นะ
คุณดาว
ขอถามหน่อยว่าเพื่อนตั้งใจดาวไหมเนี่ย
ไม่ใช่จอดาว
โอ้ไม่เพื่อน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 เดี๋ยวเราไปชุบตอนนี้ชุลมุนวุ่นวายกันมากเลยค่ะฝั่งนั้นเนี่ยคือแบบโหดกันมากๆเลยค่ะเออตั้งไอวอลผิดที่ทำไงดีอะทำไงดีคะทุกคนฝีมือช่องบิงซูเกมเมอร์กะขนาดนี้จะมีใครมาติดตามไหมเนี่ยถ้าใครรู้วิธีงัดหัวก็บอกบิงซูหน่อยนะคะตอนนี้บิงซูนะคะบิงซูเกมเมอร์ช่องบิงซูเกมเมอร์นะคะก็ได้ kill ไป3นะคะ damage 1,415 นะคะถ้าเกมนี้ทีมนั้นชนะก็ให้ไปเขาชนะไปนะคะก็แสดงความยินดีด้วยนะคะฝั่งนั้นที่ชนะเราไปตั้งหลายรอบเนาะเพราะเราก็ไม่เคยจะชนะอะไรเลยแต่ก็มีชนะอยู่บางช่วงนะคะคือไข่มุกแบบโอ้โอ้ตัวแบกอะไรกันเนี่ย ทุกคนดูสิ โอ้โหทุกคนตั้งใจกันมากเลย ทุกคน เพื่อนระวังนะ เดี๋ยวช่องบิงซูเกมเมอร์ จะจัดการให้เอง แต่หวังว่าจะได้กัจัดการนะเพราะมันหมดไปแล้วอะนี่ไงตัวซ้าย ตัวซ้าย Yes ทียูฮูเย้ มาค่ะ ตอนนี้ช่องวิงซูเกมเมอร์นะคะ ก็จะได้แบบวางแผนอะไรกับเพื่อนนิดหน่อยแล้วนะคะ อันนี้เราแอบเปิดคุย เอ๊ะเปิดไมค์คุยกับ เพื่อนๆนะคะ วางแผน แอบเปิดไมค์วางแผนกันอยู่นะคะ แต่ว่าหวังว่ามันจะเป็นไปด้วยดีนะคะ แผนเนี่ย มันก็จะเป็นแบบ แผนที่ทุลักทุเลนิดนึง แล้วก็เลอะเทอะเปียกเปื้อนอะไรค่ะ โอเคอุ๊ ทำไมเพื่อนดาวเก่งจังเลย ดี ทุกคน มันยืนนิ่งขนาดนั้นมัน มีตัวชุบกันปะเนี่ย เพื่อนดาวไปหนึ่งคนค่ะทำไงดี มันรัดเราเลยเหรอ ฮะ เอาไม่ทุกคน เดี๋ยวเราจะตั้งไอวอลนะคะ เอาไม่ เอออะไรอ่ะ เพื่อนขึ้นมาหน่อย เพื่อน โอ้ไม่ เออเหลือตัวเดียวแล้วแท้ๆวิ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  ดีใจมาก ๆ เลยอ่ะ very good ไม่ได้กดใจให้เพื่อนเลยเสียดาย แล้วก็ต้องมาซื้อไอวอลระบงระเบิดอะไร ใหม่อะนะ ก็ไม่ได้ซื้อดูดิ เฮ้ยเดี๋ยวไม่เอา ขอบคุณนะเพื่อน <laughs> อันนี้ก็จะไม่ได้ อันนี้ไม่ได้คิดจะแย่งนะคะ ก็อยากได้ลูกซองเอ้ยอยากได้ซองโคแต่มีเงินไม่พอ เรารักทอมสันมากทอมสันเป็นเพื่อนรักเราตลอดไป ที่จะรักกันจนจากกันสนทนา เพื่อนระวัง โอ้ ไม่ไม่ไม่เพื่อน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 